สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับและนี่คือเกม Digimon Master วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากล่องประลองกันคูมอนสุดโหดที่ถูกล็อกนะครับ ก็เป็นไอเทมใน Cash Shop เนาะ ที่ขายใน patch นี้นะครับซึ่งจะซื้อได้1ครั้งนะครับต่อ1 ID เนาะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ on แล้วนะครับก็หมายความว่ากล่องนี้ได้หายไปแล้วเนาะ เพราะว่าไอเทมแถวๆนี้นะครับมันเป็นไอเทมที่จะอยู่ตาม patch เนาะเนี่ยเหลืออีก2วันก็จะหมด patch แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันก็วนกลับมาขายใหม่เนาะ อ่ะ เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ600 บาทนะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะ ให้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับมาที่ ตัวแฮกมอนนะครับ ถ้าใครที่ลงกันคูมอนเป็นประจำนะครับมันจะมีกล่องกันคูมอนแบบธรรมดาเนาะ ซึ่งผมก็แลกไปจนถึงเลเวล16แล้ว มันก็จะให้ไอเทม กับเรามาทุกครั้งที่เราแบบปลดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องประลองกันคูมอนสุดโหดไอเทมมันก็จะดียิ่งขึ้น นะครับ คือกล่องธรรมดามันก็ให้ในส่วนของธรรมดาเนาะแต่พอเป็นสุดโหดแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าของดีนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูทุกเลเวลของกล่องนะครับว่ามันให้อะไรบ้างเริ่มจากเลเวล1นะฮะ จะได้ชุดไก่อิ่มจุใจ50ชิ้นครับเป็นการแบบเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับอาจจะไม่ค่อยดีมากนะ พอมาเป็นเลเวล2นะครับเป็นกล่องสุ่ม Data ระดับกลาง30ชิ้นนะครับเลเวล3กล่องสุ่ม ID card ระดับไฮโซ30วัน1ชิ้น เป็นไง เริ่มมานะ ไอ้2ชิ้นแรกไม่เท่าไหร่ ไอ้ชิ้นที่3เนี่ยเลเวล3เนี่ยเฮ้ยเริ่มโอเคแล้ว4นะครับเป็นกล่องออร่าพลังงาน30วัน1ชิ้น นะครับ เลเวล5 backup ดิจิทัมะระดับ5 4ชิ้น ได้ back 5 4อันก็ไม่ธรรมดานะ เลเวล6นะครับเป็นอุปกรณ์ชาร์จพลัง60ชิ้น เลเวล7เป็น backup ดิส30ชิ้น เลเวล8เป็นการ์ดนะครับเปิดผนึก60ชิ้น เลเวล9นะครับเป็นหินเปลี่ยนค่า option 12ชิ้น นะครับ เลเวล10เป็นแรมอนดิจิธรรมะระดับ4ถึงระดับ5นะครับ2ชิ้นนะอันนี้ต้องไปสแกนสุ่มเอานะ ว่าได้ระดับไหนนะครับ เป็นไงดีไหม ทำไปเล่นไปนะครับ เลื่อนขึ้นมาก่อนนะ นี่แรมอนนะ ระดับที่เลเวล11นะครับจะได้หินเปลี่ยน option 12ชิ้นนะ รู้สึกว่าระดับ9ก็ได้เหมือนกัน9กับ11นี่จะอ๋อ เลเวล9เนี่ยจะเป็นหินเปลี่ยนค่า option แต่ว่าเลเวล11จะเป็นหินเปลี่ยน option เฉยๆ นะครับก็ได้อย่างละ12ชิ้นเลยนะก็ดีนะ เลเวล12นะครับเป็นกล่องสุ่มชิป9ค่าขีดจำกัดระดับกลาง20ชิ้น เลเวล13ผล Homeostasis 7ชิ้นนะครับ เลเวล14เป็นกล่องดิจิโคนชั้นยอด5ชิ้นนะครับ เลเวล15นะครับเป็นกล่องดิจิโคนชั้นดี5ชิ้นเป็นไงเริ่มดีแล้ว แล้วเลเวล16อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ มันเป็นกล่องชุดแต่งกายอากูมอน30วัน1ชิ้น กับกล่องชุดฟุตบอลสีเหลืองน้องใหม่30วันอีก1ชิ้น ผมว่าคนที่เขา ซื้อกล่องประลองกันคูมอนสุดโหดมาก็คงอยากจะทำได้ถึงเลเวล16นี่แหละ ก็มาดูนะว่าเราจะทำถึงไหมนะครับ แล้วก็ เลเวล17นะครับก็เป็นXAI เวอร์สายฟ้า2 30วันนะครับตัวนี้ก็ดีนะ แล้วก็เลเวล18เป็นกล่องนิจิออร่าชั้นดีเวอร์ X 30วันนะครับ เลเวล19เป็นกล่องสุ่ม Magnet ID Card 30วัน1ชิ้น และเลเวลสุดท้ายเลเวล20นะครับจะเป็นโตแลกเปลี่ยนดิจิธรรมะระดับ5 1ชิ้น ซึ่งการแลกเปลี่ยนดิจิธรรมะอยู่ตรงนี้นะ มีทุกตัวในเกม ผมบอกเลย นะครับเมคูมอนก็มีนะครับ แฮกมอน กิลมอนเคออสดุกมอนโอ้โหคือมีทุกตัวครับกาโบมอน เครสกาโดโดมอน หรือไม่กระทั่งเป็นแบล็กอากูมอนบิดเกรมอนมีหมดนะครับถ้าใครที่ปลดถึงเลเวล20นะครับ โอเคตอนนี้เรามาทำการปลดไหม เพราะว่าตอนนี้ผมมีกล่องเลเวล1แล้วที่เราซื้อมานะครับพร้อมกับใบรับรองการประลองการคูมอนสุดโหดใบนี้หาจากไหนครับหาจากการลงการคูมอนธรรมดาครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะลงการคูมอนวันไหนก็ตามเพื่อนๆจะได้ใบ ประลองนะครับสุดโหดกับใบประลองธรรมดาไอใบประลองธรรมดาเนี่ยมันจะเอาไปแลกกล่องธรรมดานะ ซึ่งผมเนี่ยแลกไปถึงเลเวล16แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปแลกต่อนะ อันนี้เรามาดูสุดโหดกันก่อนนะครับก็ แลกเลยนะครับ มา ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะ มันจะเป็นแบบนี้นะ ให้เราคลิกขวาเพื่อเปิดใช้นะครับ โป๊ะ ก็จะได้ เป็นใบเซอร์มานะครับพร้อมไก่นะ โอเคครับทีนี้เราก็แลกต่อไปเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ1ผ่านก็ไป2สินะครับมันใช้ทีละ6ใบอะนะครับ พอแลกเสร็จแล้วนะครับมันจะไปต่อไม่ได้นะครับต้องเปิดกล่องก่อน ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเปิดกล่อง เสร็จแล้วก็ไปแลกต่อ ผมก็ไม่รู้จะถึงเลเวลไหนนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าถ้าใบเซอร์หมดใช่ไหมเราก็แค่ไปลงกันคูมอนให้ได้ใบเซอร์สุดโหดมาแล้วเราก็เอามาแลกต่อได้มันไม่หายไปไหนนะผมบอกก่อนมันอยู่กับเราคงทนถาวรนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยกล่องสุ่ม ID card ระดับไฮโซว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ นี่ครับเลเวล4ครับผม โอเค กดปุ๊บ โอ้ยกล่องพลังงานออร่า ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าถ้าเปิดแล้วมันจะนับเวลาทันทีเลยนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไปครับ เลเวล5นี่ backup มาแล้วนะครับ ผมอยากได้ backup อยู่พอดีเดี๋ยวต้องไปหาเพิ่ม โอเค เลเวล6มา6ได้ไร อ๋ออุปกรณ์ชาร์จ เพื่อความรวดเร็วครับ เลเวล7ครับผม เราจะไปถึงชุดอากูมอนไหมนะ backup ดีมากครับเพราะว่าต้องใช้โคนเนาะ8ครับผม ถึงปะวะ ผมกลัวมันจะไม่ถึงนะ การ์ดเปิดผนึก ไม่ถึงนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> ไม่ถึงก็ต้องไปลงเพิ่มนะครับ โอเคเลเวล9เลเวล9อ๋อหินส้มคือหินเปลี่ยนค่า option โอเคโอเค จริงๆกล่องธรรมดามันก็มีนะแต่มันให้น้อยมันให้แบบ 2-3 ชิ้นนะครับ โอเค9ผ่านไปแล้วใช่ไหม10 10เป็นอะไร โอ้อันนี้เป็นไข่เลมอนเก็บไว้เก็บไว้ดีมาก นะครับ นี่ก็11นะครับ ใกล้จะหมดแล้วใบเซอร์ผม11เป็นหิน หินฟ้าถูกไหม ฟ้าส้มนะครับ ดีครับผม11ผ่าน12มันน่าจะแลกได้ทีเดียวเยอะๆนะ บางทีลืม โอเคกล่องสุ่มชิปเซ็ตนะครับก้าวข้ามระดับกลาง ต่อไปก็13ใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแล้ว ลุ้นมาลุ้นกัน อ๋อนี่หนโฮเมโอสตาซิสนะครับโอเค ให้มันน้อยอยู่นะ 14โอ้โห14 15 16ได้เหรอวะ ไม่ได้อ่ะไม่ถึง มีไม่ถึงชุดอากูมอนไม่ถึง เพราะว่ามันได้อีก2กล่องอ่ะจริง ผมได้ถึงขั้น15เป็นดิจิโคนชั้นยอดนะครับ โอ้น้ำตาจะไหล นะครับ เห็นไหมหมด ใบเซอร์หมด นะครับแลกอันนี้ไม่ได้นะครับ เปิดก่อน โอเค นี่ชั้นดีนะครับ หมดไหมดูดิ หมดนะครับใบเซอร์หมดนะ ซึ่งกล่อง16ก็คือเป็นชุดอากูมอนแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าใบเซอร์หมดก็ให้เพื่อนๆไปลงกันคูมอนนะครับเดี๋ยวมันก็จะได้ใบเซอร์มานะครับ ก็พยายามเก็บบัตรกันคูมอนไว้เยอะๆนะอย่างผมเนี่ย ผมเหลือ17ใบ แล้วผมจะต้องลงอีกทีนึงก็คือวันเสาร์เนาะ เดี๋ยววันเสาร์ผมก็จะลงรวดไปเลยครับ ก็วันนี้วันอะไรอ่ะวันอังคารเหรอ พุธก็พุธพฤหัสศุกร์เสาร์เราจะได้อีกประมาณ8ใบเนาะ17บวก8เป็น25ผมก็ค่อยมาลงวันเสาร์อีก25รอบนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้มาแลก มาแลกอีก มันไม่หายนะผมจะแลกให้ถึงขั้นสุดท้ายขั้น20ด้วยนะครับผมบอกเลยนะ ตอนนี้เราติดอยู่ที่ขั้น16นะครับ นะถือว่าเป็นของที่ซื้อแล้วมันคุ้มค่าเนาะ กับเงิน600บาทนะครับ บอกเลยว่าไอเทมเยอะมากนะครับ เนาะ โอเค นะครับ อย่างที่บอกไปนะว่า ถ้าคลิปนี้ลงแล้วแสดงว่ากล่องมันไม่มีแล้วนะครับต้องรอรอบต่อไปนะครับถ้ามีมาขายก็ขอให้เพื่อนๆไปซื้อกันเนาะ โอเคไหม ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มารีวิวกล่องประลอง การคูมอนสุดโหดที่ถูกล็อกนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย